รูปร่างกายที่เขาแต่งให้สวยงามนั้นข้างในเต็มไปด้วยของไม่สะอาดของโสกปรกโสโครกแต่เขาแต่งข้างนอกก็เหมือนกับโลผีที่เขาแต่งให้สวยงามแต่ข้างในน่าเกลียดน่ากลัวคนเราก็เหมือนกันใจที่มีกิเลสก็น่ากลัว มันเกิดความโลภก,ก็น่ากลัวเกิดความโกรธก็น่ากลัวเกิดความหลงก็น่ากลัวพระอาจารย์วันอุตตมูง เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมหรือการเจริญสติเนี่ยเป้าหมายสูงสุดก็คือความพ้นทุกข์อันนี้คือเป้าหมายสําคัญทุกชีวิตจะต้องทําตรงนี้เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยยังมีความทุกข์อยู่แต่ว่าก่อนที่จะปฏิบัติธรรมก่อนที่จะเจริญสติเนี่ยเราต้องมาทําความเข้าใจเก็บเวือบวิธีการปฏิบัติซึ่งบางคนอาจจะปฏิบัติมามา,มากแล้ว ที่อาจจะเทียบเคียงไม่ได้ว่าเราทําถูกต้องหรือเปล่าหรืออาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะกําลังฝึกฝนอยู่ในชีวิตประจําวันอันนี้ก็ทดสอบดูได้ว่าเราทําถูกต้องหรือเปล่าความถูกต้องนี่แหละตัวเป็นสิ่งสําคัญมากถ้าเราเริ่มต้นผิดแล้วก็ก็จะทําผิดไปตลอดสายไม่เหมือนกับติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดเดียวเท่านั้นเอง ทั้งหมดก็มมนจะติดผิดไปด้วยเราต้องมาทําให้ถูกต้องมาทําความเข้าใจคือทําให้เป็นซะก่อนเมื่อเราทําเป็นแล้วเนี่ยเราจะไปทําที่ไหนก็ได้เราจะไปปฏิบัติที่ไหนก็ได้ทุกที่เมื่อเราฝึกเขียนก่อไก่เราเขียนให้เป็นเขียนให้ชํานาญเราก็จะไปเขียนกอไก่ที่ไหนก็ได้การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ให้เรามาเริ่มต้นในถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องการทําความรู้สึกตัวการเจริญสติในอิริยาบถต่างๆมีคําอยู่สองคำที่เราต้องมาทําความเข้าใจคือคําว่ารู้สึกกับคาว่าตัวถ้ารวมกันเรียกว่าทําความรู้สึกตัวหรือการเจริญสติรู้สึกนี่เป็นเรื่องของสติ เรามีไหมแล้วก็อีกคำนี่ครับว่าตัวตัวนี้เป็นเรื่องของกายกับจิตเนี่ยเป็นตัวเห็นไหมสองอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นการทําความรู้สึกตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องของสติกับกายกับจิตเท่านั้นอ่ะถ้าเรามีความรู้ตัวมีกายมีจิตมีปัจจุบันถือว่าเราได้ทําถูกต้องแล้วปัจจุบันก็คือสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นเฉพาะหนะ้า อันนี้คือปัจจุบันอย่างเช่นการเคลื่อนไหวของกายกายที่กําลังเคลื่อนไหวอันนี้เป็นปัจจุบันและเรามีสติรู้ขณะที่กําลังเคลื่อนไหวจะมีสามอย่างประกอบกันเลยมีสติมีกายที่เคลื่อนไหวแล้วก็มีปัจจุบันตรงนี้แหละถือว่าเราเระลึกรู้ถูกต้องแล้วจะลงสติถูกต้องแล้ว เราจะรู้ที่กายหรือรู้ที่ความคิดก็ได้เช่นความคิดเกิดขึ้นคิดอะไรก็ตาที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยอันนั้นเป็นอารมณ์ปัจจุบันแต่ถ้าเรามีสติรู้ทันขณะคิดว่ากําลังคิดอะไรเนี่ยเป็นปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าเราเจญสติเป็นแล้วต้องแล้วสติเนี่ยจะรู้เฉยเฉยไม่มีการปรุงแต่งอะไร รู้ที่เฉยสักแต่ว่ารู้เช่นเกิดเวทนาเนี่ยทุกคนย่อมมีทุกขเวทนานี่เห็นได้ชัดเลยความปวดความเมื่อยอันนั้นคือภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในร่างกายเราถ้าเรามีสติรู้ทันว่าอ๋อนี่เป็นเวทนานะรู้ว่าเป็นเวทนาเป็นอารมณ์ปัจจุบันแต่ว่าเราต้องวางจิตวางใจไว้ว่าไม่ต้องบังคับไม่ต้องกดข่ม ไม่ต้องอยากให้เขาหายให้แค่รู้เฉยเวทนาจะหายหรือไม่หายนั้นต้องแล้วแต่เขาแล้วแต่เวทนาอันนี้ละ่ะใจเราจะเป็นกลางกลางรู้แบบไม่มีอคติมันหายไปก็รู้มันไม่หายเราก็รู้อันนี้ถือว่าเราเจริญสติเป็นละเพราะว่าอย่างนี้ละ่ะที่เราควรจะฝึกเอาไว้ เราจะเห็นว่าสภาวะตามที่เกิดขึ้นขณะที่ปฏิบัติจะมีอยู่สองอย่างคือมีสิ่งที่ถูกรู้หรือสิ่งที่มาให้รู้เนี่ยจะเป็นกายที่เคลื่อนไหวก็ดีลมหายใจก็ดีหรือทุกขเวทนาก็ดีความคิดก็ดีอันนี้คือสิ่งที่ถูกรู้และอีกสภาวะธรรมหนึ่งก็คือสติที่เข้าไปรู้สองอย่างในชีวิตของเราเนี่ย มีสิ่งที่ถูกรู้กับผู้ที่เข้าไปรู้ถ้าเราเห็นตรงนี้แล้วก็ถือว่าปฏิบัติถูกต้องแล้วมีปัจจุบันขณะและที่เราต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจเราขณะที่เราจะลึกรู้ตามเนี่ยรู้สึกตัวอยู่เนี่ยใจเราเป็นอย่างไรถ้าเป็นปกติสบายๆแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง แต่ถ้าใจเรายังหงุดหงิดยังอยากยังงุ้นไม่อยากอย่างนี้เราก็ยังไม่เป็นกลางยังไม่ถูกต้องอนนเราสำรวจด,ดูได้เลยมีสติมีสิ่งที่มาให้สติรู้แล้วก็มีปัจจุบันแล้วจิตจะเป็นกลางกลาสี่อย่างเป็นสภาวธรรมเนี่ยเรามีอย่างนี้ไหมเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่วัดได้การปฏิบัติเนี่ย ถ้าใจเราเป็นทุกข์อยู่เนี่ยแสดงว่าเรายังทำไม่ถูกต้องเรายังมีความอยากแอบแฝงอยู่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่สังเกตดูใจเราได้ทุกครั้งที่ใจเรามีความทุกข์ที่ใจเรามีปัญหาเนี่ยแสดงว่าเรามีความต้องการอะไรสักอย่างหนึง่งอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากเห้เขาเป็นอย่างนี้อยากให้ได้แังใจเราเช่นว่าเราอยากให้เขาเป็นคนดี ไม่อยากเขาทําอย่างนั้นอันนี้เป็นความอยากเป็นความอยากที่ดีนะคือปรารถนาดีอันนั้นถูกต้องแล้วแต่มันผิดอยู่ที่ว่าเรามีความยึดมั่นถือมัน่นว่าเขาจะต้องเป็นไปอย่างที่เราอยากเราไม่ได้ดูใจเราใช่ไหมต้องการให้เขาเป็นปฏิใจเราอยากเรายึดติดในความรู้สึกแบบนี้ใจเราจึงเป็นทุกข์ทุกครั้งที่เรามีความทุกข์เนี่ยจะต้องมีความอยาก แล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่นจะต้องเป็นไปนตามที่เราอยากนี่แหละมันจึงเป็นความทุกข์ภายในจิตใจของเราซึ่งสิ่งที่เราต้องการปรารถนานั้นอันนั้นดีแล้วแต่ว่าผลผลนั้นไม่จาเป็นจะต้องได้อย่างใจที่เราปรารถนาเรารู้ตรงนี้แล้วก็เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้การเจริญสติก็เหมือนกันเมื่อเรารู้สึกตัวดูอยู่เนี่ย ถ้าเราอยากให้มันสงบไม่อยากให้มันคิดอยากให้รู้ธรรมะอยากพ้นทุกข์เนี่ยตัวนี้หลักใจเรามันจะจะไม่ปกติละมันจะเป็นทุกข์เมื่อจากการปฏิบัติเพราะเรามีความยึดมั่นถือมั่นแอบแฝงอยู่ภายในใจิตใจใจจึงไม่ว่างไม่เบาเพราะนั้นความทุกข์ก็ดีความยึดมั่นถือมั่นก็ดีอันนี้เป็นเรื่องของกิเลสเป็นเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นทางนั้น นะแต่ว่าสติหรือความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นเรื่องความสบายสบายปลอดโปร่งเป็นเรื่องความปล่อยวางเพราะว่าเป็นเพียงแค่รู้เฉยสติแค่รู้เฉยอันนี้แหละคือหลักสัมผัญคือสติรู้เฉยไม่มีการต่อเติมหรือมีความเห็นอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องใช้ความจําแค่สัมผัสรู้เฉย ว่ากายเนี่ยเขาแสดงอาการอะไรออกมาเราก็รู้เป็นเรื่องของกายจิตหรือความคิดเขาแสดงอาการอะไรออกมาเนี่ยสติก็แค่รู้ในอาการของเขาทำหน้าที่แค่รู้เฉยแค่เพียงรู้เฉยเลยท่นฟังก็มีความปล่อยวางอยู่ในตัวแล้วไม่ต้องไปคิดปล่อยวางแค่รู้เฉยก็เป็นการปล่อยวางในตัวส่วนปัญหาบางอย่างเนี่ย ที่เราจะต้องไปแก้ไขจําเป็นต้องไปแก้ไขแล้วก็แก้ไขไปด้วยความรู้ตัวแต่ถ้าไม่จะเป็นเราก็ต้องปล่อย้ใหผ่านไปถ้าว่ามีการปล่อยวางอยู่ในตัวความทุกข์เนี่ยมีสาเหตุจากความยึดมั่นถือมั่นแบกโลกแต่เรื่องของความสบายสะดวกสบายแล้วก็เป็นเรื่องของสติเป็นเรื่องความปล่อยวางการไปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ยก็ต้องมีความรู้สึกตัวนำหน้า และตามด้วยความปล่อยวาง